มาได้
ต้องอธิบายเส้นแบ่งอันนี้ให้ได้คุณวราวิทย์การเลือกตั้งปีเจ็ดสิบในความเห็นผมเนี่ยต้องต้องขีดเส้นแบ่งนี้ให้ชัดที่สุดเก่ากับใหม่อะ เราจะเรียกอนุรักษ์นิยมกับก้าวหน้าหรือเก่ากับใหม่ก็ได้แล้วต้องทำให้เห็นจริงๆว่าไอ้ที่มันเป็นอยู่เนี่ยมันคณะเดียวกันหมด มันมีวิธีสังฆกรรมสังคายนาร่วมกันทำด้วยกัน ไปคิด และทั้งสองขั้วนี้ก็จะสู้กันต่อ นะครับ
แต่อย่างน้อยมันเห็นอาจารย์บอกว่าอย่างน้อยๆพรรคประชาชน การเลือกตั้งอบจคะแนนก็ยังทรงๆไม่ได้ลดลง
ครับ ครับ
แล้วก็ยังไม่ได้เพิ่มขึ้น
ครับ
ถ้ามันยังอยู่ที่เดิมเนี่ยอีกสองฝ่ายเขาก็ทรงๆเหมือนกันเนี่ย
ครับ
มันก็จะกลายเป็นสามขั้ว
ครับ
สามก๊กทางการเมืองสองในสามใครจับกับใครทีนี้โจทย์ยากที่สุดคือสีส้มเนี่ยจับกับคนอื่นเขายากที่สุด มันก็เลยอาจจะเห็นว่าถ้าครั้งหน้าผลก็ยังเป็นแบบนี้อยู่
ครับ
ภาพของรัฐบาลมันก็อาจจะ เหมือนเดิมขึ้นอยู่กับว่าฝั่งนั้นใครเขา มากกว่ากันแค่นั้นเอง
ผมผมเชื่อว่าการเลือกตั้งปีเจ็ดสิบเนี่ย จะไม่มีพรรคไหนหรอกครับที่ไปประกาศก่อนว่าจะจับมือกัน เพราะถ้าคุณจับมือกันแล้วในสนามเลือกตั้งคุณยังซัดกันอยู่เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ดังนั้นทุกพรรคก็จะทำเต็มที่หมดในส่วนของพรรคประชาชนเนี่ยไม่ต้องคิดอ่านเรื่องอะไรเลยไม่ต้องไปนั่งคิดเลยว่าจะจับมือกับใครไม่ต้องไปคิดอะไรเลยเดินหน้าสู้ให้ได้เกินครึ่งประเทศ นะครับผมหมายถึง popular vote นะเนี่ยมันสักสิบเก้าล้านยี่สิบล้านเดินหน้าสู้ทำให้ได้อันนี้เป็นเป้าของตัวเอง แล้วถามว่าจะทำให้เกิดอันนี้ได้อย่างไร นะครับ ผมเชื่อว่าเวลาเลือกตั้งเนี่ย คนจะหันมาสนใจพิจารณาอย่างท่วนทีประมาณสักหกเดือนหรือสามเดือนก่อนหย่อนบัตร นะครับคือช่วงเวลาเนี้ยก็จดบันทึกไว้ล่ะไอ้นี่ใครทำอะไรมี digital footprint เก็บเก็บไว้ แต่โมเมนตัมมันจะเหวี่ยงแรงเนี่ยคือหกเดือนหรือสามเดือนสุดท้ายก่อนหย่อนบัตรซึ่งณเวลานั้นพรรคประชาชนต้องทำให้คนเชื่อทั้งหมดให้ได้ว่าไอ้ที่มันเป็นอยู่เนี่ยมันไปไม่ได้แล้วมันต้องเปลี่ยนมาข้างนี้ ไอ้พลังเก่าที่ทำงานการเมืองกันมาตลอดเวลาพลังเก่าที่ทำงานการเมืองเป็นรัฐบาลเนี่ยมันก็ทำได้แค่นี้แหละ มันต้องไปได้ไกลกว่านี้ต้องเปลี่ยนมาเลือกพรรคประชาชน เนี่ยหกเดือนสามเดือนสุดท้ายค่อยค่อยไปทำระหว่างที่คุณสะสมผลงานแล้วก็คุณก็คัดเลือกผู้สมัครดีๆแล้วหกเดือนสามเดือนก็ทำกระแสตรงนี้ขึ้นมาไอ้ตรงนี้แหละครับมันจะเป็นก้อนที่มาเติมทำให้พรรคประชาชนเกินครึ่งหมายถึงสิบเก้า ยี่สิบล้านเสียงเนี่ยมันไปถึง
อาจารย์ใช้คำว่า Popular Vote ต้องเกินครึ่ง
ครับ
แต่ไม่ได้หมายความว่าสสรวมจะเกินสองร้อยห้าสิบใช่ไหม
คือการตั้งสองร้อยห้าสิบเนี่ยมันตั้งไว้ปลุกใจอะไรกันได้เนาะแต่เราต้องยอมรับความเป็นจริงว่ามันยากนะครับสสเขตเนี่ยมันมีคุณลักษณะพิเศษอะไรบางอย่างอยู่นะครับการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเราก็เห็นว่า หลายเขตนะครับพอเป็นบัตรสองใบเนี่ยมันแบ่งใจได้เขตเขาไปเลือกอีกคนหนึ่งพอมาเป็นพรรคเลือกพรรคก้าวไกลอะไรแบบนี้นะครับดังนั้นดังนั้นเนี่ยเขตเนี่ยมันมีลักษณะพิเศษมันมีความสัมพันธ์อะไรกันอยู่แต่คะแนนพรรคเนี่ยผมว่าสำคัญคือในแง่หนึ่งมันตอบได้ว่าพรรคนี้มีคนเลือกเกินครึ่งประเทศ
อืม
แล้วถ้าคนครึ่งประเทศอยากให้เขาเป็นรัฐบาล ถึงเวลาใบอนุญาตใบที่สองไม่ออก นะมันก็ส่งผลในการกดดัน
แม้ตัวเลขสสรวมคือคือสมมติคิดตามอาจารย์ เอาคุณรักษาเขตได้เท่าเดิมอ่ะร้อยเท่าไหร่ร้อยสิบใช่ไหม
ครับ
ที่เหลือคือปาร์ตี้ลิสต์ปัจจุบันนี้ ถ้าคุณได้สิบเก้าล้านเสียงสมมุตินะ ตีเป็นตัวเลขสสที่จะได้เพิ่มจริงๆเนี่ยก็เท่าไหร่สิบกว่าเสียง
คือโดยโดยสภาพมันมันมันไม่ใช่เฉพาะบัตรใบที่สองครับโดยสภาพมันจะมีคนบางคนที่กาสองใบกาสองใบอยู่แล้วนะครับผมหมายความว่าถ้าให้ตีตัวเลขกลมๆเนี่ย
ไม่ถึงยี่สิบเสียง
เขตเนี่ยต้องเติมขึ้นไปให้ถึง นะครับสักอ่าอ่าสักร้อยร้อยห้าสิบ
อืม
นะครับร้อยห้าสิบแล้วคุณเอา list มาสักสักห้าสิบ
เติมเข้ามาอีก
อ่าอันนี้มักน้อยนะแบบมักน้อยสุดเอาให้มันเอาให้มันทะยานไปให้ได้สักสองร้อย
ถ้าถ้าตัวเลขมันอยู่ประมาณสองร้อยแม้ว่าจะไม่ถึงสองร้อยห้าสิบก็ตาม
ครับ แต่คุณมีปาร์ตี้ลิส
แต่ถ้า popular vote มันเกินครึ่ง
ต์ ครับ
มันกึ่งกึ่งเป็นฉันทามติ
ครับของประเทศ
ในแง่ที่จะไปต่อรองกับใบอนุญาตใบที่สอง
ก็แสดงให้เห็นว่านี่คนขึ้นประเทศอยากอยากเลือกให้ทีมนี้เป็นรัฐบาล
อืม
นะครับ
มันก็จะช่วยได้แต่อีกฝั่งหนึ่งเขาก็มี
ครับ
Data ชุดเดียวกับที่พรรคประชาชนมีจากจากผลการเลือกตั้งในครั้งนี้อาจารย์คิดว่าอีกฝั่งหนึ่งจะปรับตัว ยังไงบ้างหลังจากที่เห็น
เอ่อเท่าที่ผมดูเนี่ยมันมันสิ่งหนึ่งที่คะแนนออกมาอย่างนี้ต่างๆเนี่ยวิธีการที่จะชนะพรรคประชาชนได้คือคุณต้อง
คะแนน
tag team กัน ถ้าคุณ tag team กันเนี่ยสสเขต ของพรรคประชาชนหลายที่ก็จะล่วงได้นะครับแต่โดยสภาพการเมืองเนี่ยทุกพรรคมันไม่ยอมกันนะ
อบจยอมหลายจังหวัดนะอาจารย์
เพราะมันเป็นเรื่องจังหวัดตัวเองแค่นั้นเองถึงเวลาเกลี่ยกันแต่พอเป็นสสเนี่ยผมว่าพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทยจะยอมกันเหรอฮะ
อืม
ไม่น่าจะยอมกัน
คือคืออบจหลายจังหวัดมันเป็นการตัวตัวเลย
ครับครับ
ระหว่างจะพรรคจะตระกูลการเมืองกับคนของพรรคประชาชน
ครับ
ซึ่งหลายจังหวัดก็บ้านใหญ่เขาหลีกกัน
ครับ
เขาไม่สู้กัน แท็กทีมถ้าอย่างเงี้ยสีส้มจะเหนื่อย
ครับ
แต่การเลือกตั้งใหญ่อาจารย์ไม่เชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นได้
ครับก็มันอาจจะเป็นในบางพื้นที่เว้นเขตอะไรกันได้เนาะแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยผมไม่เชื่อว่าทำได้หมดมันมันคงทำไม่ได้เหมือนที่พรรคอัมโนทำหรือที่หลากหลายประเทศเขาทำอ่ะคือคือทุกพรรคเขาไม่ยอมกันเขาก็คิดว่าเขาต้องหัวหน้าเขาต้องเป็นแคนดิเดตนายกคือเขาจะสู้กันให้ถึงที่สุดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปจับมือออกแบบตั้งรัฐบาลกันทีหลังนะ
ถ้าอย่างนั้นก็แปลว่าหลายๆเขตพรรคประชาชนก็ยังมีโอกาสที่จะสอดแทรก
ทีนี้คุณต้องอธิบายเส้นแบ่งอันนี้ให้ได้คุณวราวิทย์การเลือกตั้งปี
ขึ้นมาได้
เจ็ดสิบ ในความเห็นผมเนี่ยต้องต้องขีดเส้นแบ่งนี้ให้ชัดที่สุด นะครับคือไอ้ เก่ากับใหม่อ่ะ เราจะเรียกอนุรักษ์นิยมกับก้าวหน้าหรือเก่ากับใหม่ก็ได้แล้วต้องทำให้เห็นจริงๆว่าไอ้ที่มันเป็นอยู่เนี่ยมันคณะเดียวกันหมด มันมีวิธีสังฆกรรมสังคายนาร่วมกันทำด้วยกัน ใช้อำนาจในแบบเดียวกันวิธีการทำงานแบบเดียวกันหมดเพียงแต่แค่อยู่กันคนละพรรคแล้ววันหนึ่งก็มารวมกันต้องพยายามทำตรงนี้อธิบายให้เห็นในขณะเดียวกันของพวกคุณเนี่ยเป็นแบบใหม่จริงๆคุณอยากจะทำงานการเมืองแบบใหม่จริงๆแล้วรอบนี้ แบบเก่าเขารวมพลังกันตั้งได้แล้วแต่ในท้ายที่สุดสี่ปีมันทำได้แค่เนี้ย ประชาชนพี่น้องประชาชนลองทดลองกันเลือกแบบใหม่ให้ถล่มทลายดูไหม ต้องทำแบบนี้ทางเดียว
แบบเก่าจะมีกี่พรรคไม่รู้แหละ
ไม่รู้ไม่รู้แต่คุณขีดเส้นนี้ไว้
นี่คือวิธีการรณรงค์ที่อาจารย์คิดว่า
ไม่
น่าจะเป็นประเด็นสำคัญในปีเจ็ดสิบ
มันมัน มันมันเป็นทางเดียวที่คุณจะชนะในแง่ของผู้สมัครตัวตัวในพื้นที่อ่ะ วิธีการคุณวรวิทย์จะทำให้คน เลือกสส โดยพยายามละเลยบุคลิกภาพ คุณลักษณะของตัวบุคคลของสสแต่ละคน ได้ก็คือคุณต้อง ฉายภาพใหญ่กว่านั้น นะฮะถ้าเกิดถ้าเกิดคุณไม่มีภาพแห่งความหวังภาพใหม่ว่าสังคมใหม่จะเป็นอย่างไรถ้าหากพรรคประชาชนมีอำนาจรัฐถ้าคุณขายภาพนี้ไม่ออก หรือคนบอกว่ามันไม่มีหรอกประเทศนี้มันได้แค่นี้แหละ คนเขาก็จะไปเลือกตัวบุคคลไงที่ดูแลบ้านเขาได้ที่ดูแลพื้นที่เขาได้
ซึ่งอันเนี้ยมันจะใช้กับอบจได้เหนื่อยหน่อยยากหน่อย
ใช่ถูกต้อง
อบจมันก็จะอยู่ที่ตัวบุคคล
ถูกต้อง
อยู่ที่ผลงานเฉพาะ
แต่เจ็ดสองไม่แน่คุณราวิทย์ถ้าทำลำพูนดีๆมันก็จะเป็นคลื่นสีส้มเลยว่าเฮ้ย
อ๋อสมมติเจ็ดสิบมันเปลี่ยนได้
ลำพูนโมเดล อ่าอ่าอ่า
เจ็ดสิบสองอาจจะเอามุมการเลือกตั้งระดับชาติมาใช้กับ
ผมหมายถึงผมหมายถึงหกแปดเนี่ยถ้าลำพูนทำได้สำเร็จ
อ๋อ
เจ็ดสองของการเลือกตั้งอบจมันก็จะเกิดแนวคิดว่าเฮ้ย ถ้าเป็นอบจสีส้มแบบเนี้ยมันทำแบบลำพูนนะ อันนี้อาจจะมา
กับฝั่งขั้วเก่าล่ะอาจารย์มองเห็นการช่วงชิงระหว่าง